สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของ กรณีรักสามเศร้าเรา 2 3 4 คน ไม่แน่ใจว่ามีกี่คน ถ้าคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนกับใครเขาตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดีนะจ๊ะเรามาดูคลิปนี้กันว่าในความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นเช่นไร บ้างในอนาคตโอเคไหม มากันที่ธาตุที่สอง ธาตุที่สองธาตุดินพฤษภกันย์มังกร นะคะบางคนเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนหรือว่าไปเป็นบุคคลที่3ของเขาก็ดีเขามาเป็นบุคคลที่3ของคุณก็ดีเหมือนกันรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีนะจ๊ะโอเคไหมเราจะมาดูกันว่าสถานการณ์รักนี้สุดท้ายแล้วมันจะเป็นเช่นไรเขาจะเลือกใครมันจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูพลังงานของดินก่อนพฤษภกันย์มังกรค่ะ1ถึง16 กันยา1ถึง16 กันยานะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณในรักสามเศร้าเรา3คนจะเป็นเช่นไร <coughs> ขอดูพลังงานหลักหน่อยนะจ๊ะอาจารย์อัดคลิปแต่เช้า เสียงยังไม่มาเลย มาดูกัน King of Cup เป็นพลังงานหลักเลยค่ะถือใครไว้ในมือคะ มีพลังงานของ The Star ราศีกุมเข้ามาด้วย มีพลังงานของการตัดสินใจโอ้โห ไพ่ของคุณสมกับเป็นดินสมกับเป็นดิน ดินก็จะนิ่งๆตัดสินใจแบบนี้เลยสมเป็นดินจริงๆคนธาตุดินจะไม่เหมือนคนธาตุอื่นที่เขาจะดูนิ่งๆสุขุมรุ่มลึกเยือกเย็นตัดสินใจเด็ดเดี่ยวใช้เหตุผลใช้ตรรกะใช้ความคิด โอ้สิบดาบ <coughs> ไพ่ใบแรกของคุณค่ะเป็น King of Cup King of Cup King ถือถ้วย คุณอาจจะมีความรู้สึกรักใครสักคนแต่ความรักที่มันจะต้องตัดสินใจบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกหัวใจกันไปเรียบร้อยแล้วด้วยหรือในบางคนพยายามจะตัดสินใจคุณพยายามจะตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้ด้วยเหตุและผล การตัดสินใจนั้นนำมาซึ่งความทุกข์กายทุกข์ใจดูท่าทางแล้วมีทั้ง10ดาบ4ดาบเนี่ย บางทีคุณก็อาจจะไม่ได้เป็นผู้ที่ตัดสินใจก็ได้นะคนที่ตัดสินใจน่าจะเป็นเขาก็ได้นะคะคุณรักเขาแหละแต่คุณก็จะไม่ทำอะไรคุณก็จะนิ่งๆเพราะว่าการที่คุณคิดคุณอาจจะคิดมาดีแล้วคุณอาจจะ เดี๋ยวนะคะโทษที คุณอาจจะคิดมาดีแล้วคุณอาจจะรู้ว่า เราเหมือนเราทำอะไรไม่ได้ ในความรักความสัมพันธ์นี้ เหมือนเราทำอะไรไม่ได้ หรือคนที่ทำอาจจะไม่ใช่เรา อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่เป็นคนตัดสินใจ ไม่ใช่เราที่ตัดสินใจก็ได้นะคะ แต่คุณจะมีเหตุและผลในการตัดสินใจในทุกๆอย่าง นะคะ ตอนนี้กำลัง balance เยียวยาจิตใจ คนมันมี 2-3 คนขึ้นไปจริงๆแหละ คุณนำคนอื่นเข้ามาในความรักความสัมพันธ์หรือเขา มีคนอื่นก็ไม่รู้ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจ The World <coughs> บางคนอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม รักทางไกล นะจ๊ะ อารมณ์ของการต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจ ทั้งที่ไม่ได้อยากบล็อก ทั้งที่ไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปแบบนี้ ในบางคนจบกันแล้วด้วย The World การจบสิ้นจากบางสิ่งบางอย่าง คุณยังอยากได้ความรักความสัมพันธ์นี้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากได้ คุณอยากได้แต่เพียงแต่ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะพูดยังไง หรือบางทีก็รู้ทั้งรู้แหละว่าเขาต้องการอะไร แต่มันให้ไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ หรือบางทีก็ไม่ได้อยากให้ บางทีก็ไม่ได้ยอมอยากเปลี่ยนตัวตนของตัวเอง หรือบางทีก็ ไม่ได้อยากจะต้องทำอะไรมากกับความรักนี้ ไม่ได้อยากเปลี่ยนตัวเอง ไม่ได้อยากเปลี่ยนตัวตน ไม่ได้อยากทำอะไรเพื่อความรักนี้ รักไหมรักชอบไหมชอบ แต่ถ้าถามว่าต้องเปลี่ยนตัวตนของคุณในสิ่งที่คุณทำไม่ได้เนี้ย มันยาก สี่ดาบนอนนิ่งๆ บางคนเบรกพักหยุดนิ่ง10ดาบมีการเลิกกันแล้ว เลิกกันด้วยความเจ็บปวดด้วย10ดาบ4ดาบเนี่ย บางคนไม่ติดต่อสื่อสาร บางคนนิ่งๆเฉยต่อกัน มีเรื่องไม่เข้าอกไม่เข้าใจกัน มีเรื่องที่ไม่สามารถตอบสนองอารมณ์และความรู้สึกอีกฝ่ายได้ เช่นคุณอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจเขา เขาอาจจะเรียกร้องอะไร เรียกร้องเวลา เรียกร้องความใส่ใจ เรียกร้องการดูแล เรียกร้องการ take care เรียกร้องอะไรก็ได้ แต่คุณอาจจะไม่สามารถที่จะให้เขาได้ เพราะเวลาคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในด้านของความรักเหตุผลคุณเยอะค่ะ ตรรกะคุณเยอะ เหตุผลคุณเยอะ ก่อนที่คุณคิดนู่นคิดนี่คิดนั่น ในท่าทีที่นิ่งเฉยของคุณนั้น <coughs> ในท่าทีที่นิ่งเฉยของคุณนั้น คุณก็รู้สึกแย่นะนอยนะ เครียดเหมือนกันนะ ทุกข์เหมือนกันนะ10ดาบขนาดนี้ทุกข์อยู่นะ เพียงแต่ว่าคุณต้องอยู่ในพื้นฐานของเหตุและผลที่คุณคิด อะไรที่เป็นเหตุและผลที่ดีสำหรับคุณ เป็นเด็กอะ <coughs> เป็นเด็กมีเด็กเข้ามาด้วยนะ คุณมีเกณฑ์ของมีคนใหม่ๆเข้ามา หรือมีเด็กเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้ไม่มี2นะ ไม่มี3ด้วยนะ น่าจะมี4 5ด้วย มีหลายคนในความสัมพันธ์ มันไม่น่าจะมีหลายคนค่ะ เด่น หรือในบางคนอ่ะเขาอาจจะเทคุณก็ได้นะ คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนเทเขาก็ได้นะ เขาอาจจะเทคุณ คุณทบทวนความสัมพันธ์นี้และคุณยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยู่ คุณอาจจะดีลกับกรกฎค่ะกรกฎ กันไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุมน้ำกรกฎมีนพฤศจิก คุณทบทวนความรักความสัมพันธ์และคุณอยากกลับไปคืนดีกับเขารักครั้งนี้อาจจะเป็นเรื่องของระยะทางแต่ว่าคุณไม่รู้จะทำยังไงดิคุณไม่รู้จะไปง้อเขายังไง คุณไม่รู้จะทำยังไงเขาเชื่อใจคุณอาจจะไปดีลกับคนเจ้าชู้หรือตัวคุณเองเจ้าชู้ก็ได้นะตัวคุณเองอาจจะเป็นคนเจ้าชู้หรือมีใครในความสัมพันธ์หลายๆคนก็ได้ เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันหาทางออกยากเหมือนกันคุณเองคุณก็พยายามหาทางออกพยายามทบทวนพยายามหาแสงสว่างในความสัมพันธ์นี้อยู่ นะคะรักที่มีความแตกต่างสถานะความคิด ศาสนาวัฒนธรรม10 ดาบคืออะไรดินพฤษภกันย์มังกร10 ดาบคืออะไรคะ รักครั้งนี้มีเงินไหมมีเงินมีทองมีการจุนเจือเกื้อหนุนจุนเจือในเรื่องของเงินคุณอยากเริ่มต้นใหม่คุณมองว่าใครคนนี้ สามารถจะเป็นครอบครัวเป็นความสุขเป็นการแต่งงานอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยเป็นความสุขและสามารถมองถึงการแต่งงานได้หรือการ support ในเรื่องของเงิน การ support ในเรื่องของงานการ support เรื่องของจิตใจมาหมดรักด้วยรักด้วยรักเงินด้วย ถ้าคุณรวยกว่าเขาเขาก็รักคุณเพราะเงินหรือเปล่าหรือ คุณมองว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันเคยมีความมั่นคงมันอยู่กันมานานแต่ว่าตอนนี้ความมั่นคงที่คุณคิดเนี่ยความรู้สึกของคุณที่คุณคิดเนี่ย มันไม่ได้มั่นคงเหมือนที่คุณคิด คุณอาจจะคิดแต่คุณไม่พูด คุณอาจจะจริงใจหรือคุณอาจจะต้องการความสัมพันธ์นี้แต่คุณไม่พูดคุณไม่บอกออกไป อารมณ์ของความเสียใจผิดหวังแบบ รู้สึกแย่รู้สึกนอยกับความรักความสัมพันธ์นี้มาก เสียดายรู้สึกเสียดายวันเวลาในบางคนเป็นครอบครัวกันแต่บางคนอยู่กันมายาวนานมากรู้สึกรักรู้สึกมั่นคงรู้สึกเสียดายเสียใจ กับรักที่มันต้องพังลงไป นะคะ บางคนอยู่กันมานานมากแล้วแต่การอยู่มานานมากแล้วมันอยู่ที่คนสองคน เหมือนคนสองคนที่ไม่ยอมปรับตัวคุณเองไม่ยอมปรับหรือเขาไม่ยอมปรับกันแน่กับความรักความสัมพันธ์นี้โอเคไหมอ่ะไปดูพลังงานของเขากัน ไปดูพลังงานของคนที่คุณรักกันค่ะ พลังงานของเขาเป็นยังไง ชีวิตก็เป็นยังไงบ้างตอนนี้ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงค่ะ รู้สึกถึงทางออกในความรักความสัมพันธ์นี้มันยากเหลือเกินนิ่งเบรกพักเขายังไม่เคยลืมคุณหรอกแต่เขาจะไม่ทำอะไรเพื่อคุณอีกแล้วทำใจคุณอาจจะดีลกับราศีธนูทำ balance การทำใจ การทำใจทำใจทำใจ เขาบอกว่าเหนื่อยกับความรักนี้ค่ะเขามีเรื่องหนักหนาสาหัสสากรรจ์หลายๆอย่างที่เขาต้องผ่านพ้นเขาเด็กกว่าคุณความรักไม่มีการพัฒนาไปโฟกัสงานเงินชีวิต การเดินออกไปอยากไปไหมยังไม่จบนะความรักนี่ The Star โอ้ไพ่ของราศีกุมขึ้นมา 2-3 รอบละบางทีคุณดิวกับกุมหนักมากเลยนะ ดิวกับกุมหนักมากและกุมคนนี้เป็นคนที่กุมใจคุณไว้เขากุมหัวใจคุณไว้แต่ว่าคุณกับเขาอาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารอาจจะไม่ได้มีการ พูดคุยหรือพัฒนาความสัมพันธ์อีกแล้วก็ได้คนคนนี้อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะมีหน้าที่ภาระหน้าที่การงานของเขาที่ต้องแบกรับหลายๆอย่าง เขาเป็นคนค่อนข้างทำแพลนค่ะเป็นลักษณะของคนที่ปรับร้านทำใจกับทุกๆสภาพ ถามว่าอยากเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ไหมไม่ได้อยากเดินออกไปจำยอมจำใจที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ไปโฟกัสงานโฟกัสเงินคนคนนี้เป็นอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณแล้วก็เป็นคนชอบศึกษาหาความรู้เป็นคนมีความคิดเป็นคนมีแนวคิดเรื่องการทำมาหากินเป็นนักธุรกิจได้ เป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการได้เป็นคนที่ชอบทำงานทำการชอบหาเงินสร้างรายได้เขาเรียกหาเงินสร้างรายได้ <coughs> เขาก็รู้สึกเหมือนคุณคือการกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเขารู้ว่าการอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยการอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ได้พัฒนามันไม่ได้เกิดการเติมเต็มมันไม่ได้เกิดความรักระหว่างกันเหมือนเขาบอกว่าเขารักคุณแต่คุณล่ะรักเขาไหมคุณพัฒนาอะไร กับความสัมพันธ์นี้ไหมทำอะไรเพื่อเขาไหม อารมณ์ประมาณนั้นอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่ work ตัวเขาเองไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตค่ะมีอะไรหลายอย่างในชีวิตที่เขาต้องทำเช่นงานการแบกรับปัญหาในเรื่องครอบครัวเป็นหัวหน้าครอบครัว อาจจะเป็น single mom single dad คนที่เป็นคนรับผิดชอบเรื่องครอบครัวหลายๆอย่างที่เขาต้องทำขยันทำงานทำมาหากิน นะจ๊ะ โอเคไหมราศีกุมมาน่ะมาแบบเยอะมากเน้นมาทางกุมเลยกุม ธนู Temperance เขาอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางค่ะเดินทางไปหาครอบครัว มีเรื่องที่ต้องช่วยเหลืออาจจะเป็นเรื่องที่ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลครอบครัวลักษณะแบบนั้นนะคะโอเคไหมอ่ะ เขาจริงใจกับคุณไหมคะ เขาจริงใจกับคุณไหม ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจริงใจกับคุณไหมคะ ที่ผ่านมาเขาจริงใจกับคุณไหมคนนี้เขารักคุณจริงๆไหมเขาหวังอะไรกับคุณไหม The Fool ค่ะ คุณอาจจะดีลกับเด็กรักสนุกไม่ผูกพันหรือเปล่าหรือชอบเขาจริงใจไหมเหรอเขาเป็นคนมีอิสระในตัวเองค่อนข้างชอบเดินทางชอบอะไรแปลกใหม่รักอิสระอิสระในความคิดอิสระในการกระทำ เขาส่องคุณอยู่ถ้าส่องได้ถ้ามีหนทางที่ส่องกันได้เขาส่องคุณอยู่ค่ะ เจ็ดดาบ เขาจริงใจกับคุณไหมเขามองว่าคุณต่างหากที่ไม่จริงใจกับเขาค่ะ เขามองคุณเล่นๆเขามองคุณเล่นๆในความสัมพันธ์นี้ ไพ่เป็น vice versa ได้นะคะไพ่สลับกันได้ คนคนนี้เขามองว่าคุณไม่จริงใจค่ะคุณไม่จริงใจคุณไม่ซื่อสัตย์คุณแอบนอกใจคุณแอบคุยกับคนอื่นคุณอาจจะคุยกับเขาแต่คุณคุยกับคนอื่นด้วยนั่นคือสิ่งที่เขาไม่ work ไม่รู้สึกว่ามันเป็นความสุขได้อีกต่อไปคนคนนี้อาจจะรักตัวเองเป็นโสดสวยระรวยมากหรือแต่งตัวดีดูมีเสน่ห์ดูมีคนเข้าหาเยอะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณก็จริงใจไหมเขามีความจริงใจแต่เขาก็ไม่ได้คิดจะผูกมัดขนาดนั้นคือจริงใจแต่เขาอยากให้คุณจริงใจกับเขาด้วยเขาให้ใจเขาก็อยากได้ใจกลับคืนแต่ถามว่าอย่างอื่นนั้นมีไหมไม่ เขาส่องเก่งนะคนนี้ เขาส่องแล้วเขาก็ฉลาดเขาฉลาดกว่าที่คุณคิดเยอะเขาน่าจะมีอะไรสักอย่างที่เขารับรู้มานะ แล้วเขาก็ไปโอ้ The Star มาอีกแล้ว ใช้ไพ่คนละชุดนะเขาไปข้างหน้าแล้วค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นเด็กที่มีความคิด มีเหตุผลมีตรรกะในชีวิตเหมือนคุณเขาอาจจะเด็กกว่าคุณอายุน้อยกว่าคุณแต่ว่า เขาค่อนข้างมีอิสระในตัวเองอิสระที่จะรักอิสระที่จะทำถ้าการที่อยู่ตรงนี้แล้วทำให้ชีวิตเขาไม่มีความสุขหรือการที่เขายืนอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเกิดความรู้สึกของ การแทงข้างหลัง อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบ แทงข้างหลังกันอ่ะเขาไม่ไว้ใจคุณ ถ้าคุณมีคนอื่นเขาก็ไม่จำเป็นต้อง เขาเรียกว่าถนอมน้ำใจไหมเขาก็ไม่จำเป็นต้องดีกับคุณไหมเขามันก็จะไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพื่อคุณคุณทำแบบไหนมาคุณก็จะได้รับแบบนั้นกลับคืนมาเช่นเดียวกันในความคิดของเขานะเขาเป็นคนที่มีอิสระในความคิดมาก สดสวยระรวยมาก เขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมเขาจะ take action เขาจะทำอะไรเขาจะปรับความเข้าใจเขาจะส่งข้อความหาเขาจะง้อคุณไหม เขาจะทำอะไรไหม สามดาบเขาเจ็บมาเยอะค่ะสามดาบเติร์ดค่ะเจ็บในซ้ำๆในที่เดิมๆเจ็บอยู่นั่นเจ็บในใจนี่แหละ รอคอยค่ะ10 ดาบค่ะโอ้แม่เจ้าบาดเจ็บไม่แพ้กันค่ะต่างคนต่างเจ็บเครียดนะไม่ใช่ว่าไม่เครียด หรือเป็นคุณล่ะใครนอนไม่หลับจิตตกกินไม่ได้นอนไม่หลับเขาบอกว่าคุณมากๆเกินไปคุณดึงคนเข้ามาในนอกจากครอบครัวของคุณแล้วเนี่ยคุณอาจจะมีครอบครัวแล้วไพ่เป็น vice versa ได้นะคะไพ่สลับกันได้ขณะที่อ่าน นะในขณะที่คุณมีครอบครัวแล้วเนี่ย คุณยังดึงคนต่างๆเข้ามาในความสัมพันธ์นอกจากเขาคุณยังมีคนอื่นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำให้เขารู้สึกผิดหวังรู้สึกเสียใจรู้สึกหมดศรัทธารู้สึกถึงความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจและมองคุณไม่ได้มองคุณเหมือนเดิมไปแล้วเขาเคยศรัทธาเขาเคยรักเขาเคยคิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนแบบนี้แต่สิ่งที่เขาเห็นกับความเป็นจริงมันต่างกันดิน อารมณ์นั้น โอเคป่ะอ่ะ เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง รอคอยเขายังปรารถนาที่จะรอคอยและเดินไปข้างหน้ากับสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาใฝ่ฝันอะไรหรือที่เธอใฝ่ฝันกับความรักดีๆไม่ใช่ความรักที่ถูกเลือกค่ะ เขามีคนใหม่ไหมมีคนเขาโอ้มีเพียบเลย มีคนมาหยิบยื่นไมตรีค่ะมีคนมาหยิบยื่นไมตรีมีคนมาจีบมาแอลอยู่สม่ำเสมอเลยแต่ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นะตอนนี้คืองานค่ะงานการมีพลังแห่งการทำงานการมุ่งไปข้างหน้ากับอนาคตสิ่งที่คนคนนี้คิดในจริงๆไม่ใช่ความรัก ไม่ใช่ความรักความรักไม่ใช่เรื่องทั้งหมดของเขาความรักมีก็ได้ไม่มีก็ได้ถ้ามีเราไม่ดีก็ไม่เอาแต่สิ่งที่เขาต้องการคือความมุ่งมั่นความมุ่งหมายความสำเร็จงานการชีวิตที่สำเร็จมีคนมาจีบเพียบเลยแต่ไม่เอาค่ะไม่ชอบไม่ได้ชอบใครง่ายๆช่างเลือก เป็นคนใจบุญเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคนมีน้ำใจ แต่คุณทำให้เขารู้สึกผิดหวังมากๆเขามีคนอื่นเข้ามาจีบแต่เขาไม่เอามีคนมาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ไม่สานต่อความสัมพันธ์กับใครเลยแต่ดูเป็นคนที่ สิ่งที่เขาต้องการคืองานเงินชีวิตมีเกณฑ์ของการไปทำบุญ เขานิ่งเฉยอยู่แบบเนี้ยสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาคิดที่เขานิ่งเฉยสิ่งที่เขาทำเขาคิดคืออะไร เจ็ดถ้วยค่ะเขาไม่อยากอยู่ในความเพ้อฝัน เขาไม่อยากอยู่ในจินตนาการ The Death จบ คุณอาจจะดีลกับพฤศจิกค่ะ ไปทำงานค่ะ มีเกณฑ์ของการโอ้ผู้หญิงเก่งพ่อไม้ก็ได้แม่ไม้ก็ได้เป็นคนเก่งมากนะเป็นคนที่ชอบทำงาน มีภาระเขาบอกว่าตัวเขาเองมีภาระหน้าที่เยอะเขาอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาอาจจะเป็นคนที่มีงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นชีวิตเขาลำบาก ลำบากไม่ใช่ลำบากแบบลำบากแต่สบายค่ะลักษณะของคนที่ลำบากแต่สบายคือคนทำมากินเขาเรียกว่าทำมากินคนขยันคนหาเงินลำบากชีวิตเขา ไม่ได้ร่ำรวยมาไม่ได้รวยเงินทองมากมายเพราะฉะนั้นต้องทำถึงเมทำงานค่ะชีวิตเขาทำงานครอบครัวคือสิ่งที่หนุนนำชีวิตครอบครัวคือสิ่งที่เขาตอบสนองความรู้สึกของเขาโอเคไหมอ่ะ งั้นเรามาดูกันว่าความรักครั้งนี้ สุดท้ายแล้วจะลงเอยอย่างไรคะ จะจบกันไปเลยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปแล้วไม่กลับมาอีกแล้วไหมมันเคยเป็นการวนๆไปๆกลับๆกันหลายครั้งหลายรอบคราวนี้จะจบกันไปเลยไม่กลับมาอีกแล้วหรือจะวนกลับมาเหมือนคราวก่อนๆคะ7ถ้วย The Justice The Sun คุณอาจจะดีลกับคนที่เขาค่อนข้างมี ความสุขได้ด้วยตัวเขาเองแล้วดีลกับคนที่มีชื่อเสียงเขาก็เป็นเหมือนคุณค่ะ Queen of Cup เนี่ยเป็นการตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยเหตุและผลค่ะเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอดทนตรรกะเยอะเหตุผลเยอะ9เหรียญเขาอยู่ตรงนี้ค่ะเขาอยู่ตรงนี้เขาบอกเลยว่าเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ The Chariot รักทางนี้เป็นรักทางไกลหรือเปล่า รักทางไกลโอเค ไพ่บอกว่าถ้าถามว่ามันจะจบกันไปเลยไหมในไพ่มองถึงความสัมพันธ์ที่จริงๆยังมีโอกาสที่จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้นะถ้าคุณต้องการในความสัมพันธ์นี้เขายังรออยู่เขายังไม่ได้ไปไหนหรอกเขายังเฝ้าฝันและรอคอยถ้าคุณอยากจะปรับความเข้าใจหรือคุณอยากจะเดินไปกับเขาคุณมีโอกาสที่จะเดินไปกับเขาได้นะแต่ว่าตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีใครเลยเขาก็ไม่ได้มีใครคนจีบเยอะแต่ก็ไม่ได้มีใครเขายังรอคอยคุณอยู่เสมอรอคอยคำตอบรอคอยคำอธิบายรอคอยคำพูดรอคอยว่าความสัมพันธ์นี้จะกลับมาได้ไหมแต่ถึงคุณไม่กลับมาเขาก็ใช้ชีวิตไปข้างหน้าของเขาเขามองไปถึงอนาคตข้างหน้าของเขาเขายังบอกเขาฝากบอกว่าเขารออยู่ตรงนี้ยังเหมือนเดิมทั้งความคิดความทรงจำความรู้สึกแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือสิ่งที่เขามองจากคุณมันต่างออกไปพอการได้เรียนรู้ศึกษาในตัวตนของคุณเขารู้สึกผิดหวังในตัวตนของคุณ นะถ้าจะกลับไปก็ต้องกลับไปด้วยบริสุทธิ์ใจกลับไปแบบดีๆมันอาจจะเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งนะจ๊ะ ถ้าอยากจะกลับมันมีโอกาสแต่มันอยู่ที่โอกาสนั้นมันอยู่ที่ตัวตนของคุณว่าคุณจะ อยากได้โอกาสนั้นหรือไม่นะจ๊ะดินจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ